พี่น้องเอ้ยได้มาแล้วเนาะนี่ <laughs> ปิดเองเนาะมาคนเดียวก็เลยบ่มีผู้ถ่ายให้ก็เลยเอาเองนะเมื่อกี้นี่ซุกพี่น้องเอ้ยอันมักสาลี่พี่น้องเอ้ยโพดสาลี่เนาะนี่นี่บรรยากาศเขากำลังออกเนาะทางหลังของสตรีมเนาะ ไปไปเลยเนาะ คนก็ตกทุกมือพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้ นี่ นี่ งามอยู่ได้พี่น้องพอได้กินเนาะปลูกกับหลานหนึ่ง นี่ก็โพดสาลี่ก็ได้ ไอ้งัวเนาะโอ้ป้าปีกล้วยสตีบ นี่ก็สิเป็นสวนกล้วยของสตีบเด้อนี่พี่น้องเลยนี่ สวนสตีบเนาะบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยฝนตกกะหากะเศร้าเนาะ แพงแท้นี่พี่น้องงัวน้อยสตีบเป็นตะแพงบ่นี่ โอ้ สีมุมกับสีนี่ ว้าเป็นตะแพงเงี้ยอย่างนี้พี่น้องเลย อันนี้งัวน้อยสาวคำดีเนาะหาก็ได้ อันนี้คืองัวน้อยเป็นตะแพงขนาดเลย เด็กน้อยเป็นตะแพงแท้นี่ ต้น งามอยู่พี่น้องเอ้ยกับงามอยู่เนาะแต่ว่า มันหาส่วนหลายมันตายเนาะหลายเนาะนี่ ก็สิพ่อได้เล่มอยู่พี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ แต่ก็สิบ่งามคือปีกายนี่เนาะปีกายนี่ก็จะงามกว่าพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่ก็ติดสิมาเลาะเบิ่ง เลาะสวนมัน อืม เป็นแถวๆเลยเนาะนี่ กำลังงามพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นกระมานแหละเนาะนี่ โอ้ใกล้สิออกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ ว้าคือสิได้เกี่ยวเข่าแบบ ลุยฝนแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ป้าหมักแตงกำลังงามพี่น้องเอ้ย ป้า ที่ตอนนั้นเนาะหลาน สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวตีบสวัสดีสาวลาวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอำเภอพ่อสาวตีบในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามบ่ายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ อายุให้อยู่หน้าสตีบเนาะสตีบก็สิมาใหญ่งัวพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วก็สิไปเก็บเอาหมากสาลี่เนาะมาต้มกินพี่น้องเอ้ย หากระโพดสาลี่เนาะมาต้มกิน นี่ก็กำลังย่างไป หาใหญ่งัวเนาะโอ้ป้าปีกล้วยสตีบ นี่ก็สิเป็นสวนกล้วยของสตีบเด้อนี่พี่น้องเลยนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่งัวกับงัวน้อยเนาะ งัวน้อยได้ได้ไหมพี่น้องเลยนี่ วันนี้ก็มาคนเดียวเนาะอยู่คนเดียวเนาะหลานหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะ ของเฮียนพี่น้องเอ้ยหลานก็ได้ นี่ นี่โหกอน้ำไม้กะ สวนสตีบเนาะบรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยฝนตกกะหากะเศร้าเนาะ ฝนตกกะแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย นี่งัวน้อยกะ เฮ้ ตะเพงแท้นี่พี่น้องงัวน้อยสตีบตะเพงบ่นี่ โอ้ สีมุมกับสีนี่ ว้าเป็นตะเพงเงี้ยอย่างนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้งัวน้อยสาวคำดีเนาะหาก็ได้ อันนี้คืองัวน้อยของอ้ายเนาะเพิ่นแม่แม่เพิ่นกะ นี่ปกติก็สิง่ายเพิ่นเนาะง่ายเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย เป็นตะเพงขนาดเลย เด็กน้อยเป็นตะเพงแท้นี่ นี่บรรยากาศกันเนาะอยู่ไฮอยู่หน้าก็สีครึมๆพี่น้องเอ้ยเขาก็กำลังสีออกเนาะนี่ สีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งสติสีใหญ่งัวกันเนาะ เนาะสติกับสิพาพี่น้องเนาะไป อ่าไปเก็บอันมักสาลีพี่น้องเอ้ยโพดสาลีเนาะนี่นี่บรรยากาศเขากำลังออกเนาะทางหลังของสตีฟเนาะ ไปไปเลยเนาะ ฝนก็ตกทุกมือพี่น้องเอ้ยฝนตกทุกมือทุกเว้นเนาะ ฝนก็ได้ อ่าฝนตกเข่าก็ออกเนาะแต่ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ สตีก็สิไปเก็บมักสาลีเนาะโพดสาลีที่เราปลูกไว้อยู่ใน อาสวนนั้นมันต้นพี่น้องเอ้ยเราก็สิเอามาเก็บมาต้มกินพี่น้องเอ้ย นี่ที่เราปลูกไว้ตอนนั้นเนาะกับหลานหนึ่งอะไรเนาะ เราก็สิไปเก็บมาเนาะไปเบิ่งว่ามันมีหมากแก่บ่พี่น้องเอ้ย ไปติดใกล้สิไปฮอดเลยเนาะ ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย ตกทุกมือทุกมือเนาะ ด้านหน้าเนาะนี่ โอ้ เบิ่งฝนก็มืดๆอีกเลย นี่กำลังย่างไปเนาะ ส่วนมันต้นพี่น้องเอ้ยมันต้นรัวมันสำปะหลังเนาะ กำลังย่างไป หน่อย นี่ ส่วนมันสติกับโบงามปันไดพี่น้องเอ้ยปีนี้นี่ สิประมาณสำนี้นะเนาะ นี่เข้าไปเลย หาว่ามักสลีเนาะพูดว่าสิมีหรือบ่ มันตายหลายพี่น้องเอ้ยมันก็เลย นี่ ถือว่ากะมีต้น งามอยู่พี่น้องเอ้ยกะงามอยู่เนาะแต่ว่า มันหาส่วนหลายมันตายเนาะหลายเนาะนี่ กะสิพ่อได้เล่มอยู่พี่น้องเอ้ยปีนี้กะ แต่กะสิบ่งามคือปีกายนี่เนาะปีกายนี่ก็จะงามกว่าพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่ก็คือมันไม่ได้ตายเนาะ แต่ปีนี้ก็คือว่าตายหลายเนาะมันก็ได้ มีแต่อันขวยตูนที่เฮาขุดเนาะอันเก่าเนาะ นี่ต้นมักสลี นี่ อ่ะติสิมาเลาะเบิ่ง นี่ เลาะสวนมัน อืม เป็นแถวๆเลยเนาะนี่ พอได้เล็บน้ำมูพี่น้องเอ้ยปีนี้ นะ มันคงสตีบก็ได้ แต่ก็โบงามคือปีกายนี่เนาะ แต่ก็พอได้เล็มอยู่ ให้ก็บปลูกดูพี่น้องเลย โอ้ป้าโหอันนี้คือตายปะเนาะนี่ตายหลายขนาดเลยนี่ ที่หญ้าโป่งอยู่เนาะ อืม เนาะ ต้นเป็นกะ ตีสิมาหักมักสลีเด้อบาดพี่น้องเลย นี่สติสิเก็บมักสลีเนาะสติเฮากะ หมากแก่ก็คือเฮาสิเบิ่งตามนี่เนาะอันนี้มันก็สิห่าวเนาะนี่ ก็คือว่าแก่ได้แล้วเนาะตัวนี้ นี่ หักเอา นี่ งามอยู่ได้พี่น้องพอได้กินเนาะปลูกกับหลานหนึ่ง ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย ข้าวโพดสาลี่ก็ได้ เพราะว่ามันมันตายเนาะ ตายหลายก็เลย ปลูกข้าวโพดสาลี่ใส่ตัวนี้ก็คือยังบ่แก่เนาะนี่ นี่เขาก็สิบ่พาเอาเนาะ เขาก็สิหาเรื่องเอาตัวที่เพิ่นแก่เนาะ นี่ต้นมันก็ได้ นี่ นี่ อ่าตัวนี้หาวแห้งแล้วตัวนี้ หาวแห้งแล้วแบบนี้ วาย นี่ นี่เนาะ ใหญ่ๆเลยนี่ อืม ฝนตกแบบนี้ฝนตกลิ้นแบบนี้เอามักสลีไปจี้กินเนาะพี่น้อง โพดสาลี่มาจี้กิน นี่เครื่องหมักแตงก็มีเนาะนี่ มันเป็นดอกพี่น้องเลยนี่ อ่าต้นมันต้นนี้งามพี่น้องเลยนี่ งามแบบนี้เบิดเด้เนาะ ปีกายนี่งามแบบนี้เบิดเนาะแต่ปีนี้ก็คือ ตัวงามตัวโบพี่น้องเอ้ย ตายหลายเนาะมันปีนี้บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย เลาะมาสติพาเลาะมาเนาะ เลาะมาเบิ่งหมักอื้อเนาะหรือว่าฟักทองพี่น้องเอ้ยเป็นอยู่บ่ เป็นหมากอยู่บ่ บวมน้ำบ่เนาะเพราะว่าแมงกินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เกลือเพิ่น นี่พี่น้องเอ้ยข้าวสติกกันเนาะกำลังงามพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นกะมานแหละเนาะนี่ โอ้ใกล้สิออกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ ว้าคือสิได้เกี่ยวเข่าแบบ ลุยฝนแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ โอ้ คือสิได้เกี่ยวแบบ ลุยฝนพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เดี๋ยวสิพาลงไปเลาะเบิ่งบักแตงเนาะสิอ้ายสติปลูกไว้เนาะตอน เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่น ออกกระบ่เนาะ ว้าบรรยากาศ เขากำลังมาแน่นี่พี่น้องเอ้ยก็สิออกกันได้นี่ นี่เนาะตอนนี้สติก็ฮอดสวนบักแตงเนาะเป็นทีมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บักแตงบักถั่วโอ้ฝนตกใส่แห้งเนาะนี่ ยันบักแตงตายก็พูดหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ อ้าบักแตงกำลังงามพี่น้องเอ้ย อ้า ที่ตอนนั้นเนาะหลานหนึ่งเพิ่นอ่าถ่ายให้ป้าลุงอาเบิ่งตอนนั้นเนาะนี่ อ้าบักแตง กำลังงามพี่น้องเอ้ยตาอ่อนซ้อนเนาะนะ โอ้งามแฮงโหแม่นบ่ได้พี่น้องไว้ทั้งพุ่นกะ เฮากระปลูกหอบอันหนองซ่าเลยเนาะนี่ นี่แม่นบ่เลยนี่ อ้าผู้หอดพุ่นเลย โอ้ตัวนี้กันเนาะ เป็นแถวเลยเนาะ เห็นไปเลยป้านี่ก็เรียนเป็นแถวอยู่ แต่เพิ่นก็ย่านเพิ่นตายเลยพี่น้องเว้ยเพราะว่า ฝนตกเนาะเพิ่นก็สิบวมน้ำนะพี่น้องเว้ย จักสิได้กินหรือบ่เนาะนี่ รุ่นเลยเนาะเพราะว่าฝนตกทุกมื้อพี่น้องเว้ย นี่เนาะ ตีก็สิไปเบิ่งต้นหมากหุ่งเนาะหรือว่าหมากละกอพี่น้องเว้ย นะพาเลาะเบิ่งก่อน บรรยากาศเนาะหลังจากฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศสิประมาณนี้แหละเนาะ นี่ อ้าวหูต้นมะฮุงสติกะ เบิ่ง เหลือแต่ใบเนาะเพิ่นกะบวมน้ำพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องเอ้ยผู้ น้ำเนาะผู้อ้าหนองซาสตินะซ้ำ น้ำเป็นน้ำคลองพี่น้องเอ้ยผู้ ลึกเนาะฝนตกพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นมะฮุงสตินะป้ามีหมากเหลืองๆนี่พี่น้องมะฮุงสุกนะพี่น้องนะสุกด้วยนะป้าเบิ่งมะฮุงพี่น้องมะฮุงก็ยังเหลือแต่ใบสองสามใบเนาะนี่มะฮุงสุกได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยได้มาแล้วเนาะนี่ <laughs> ปิดเองเนาะมาคนเดียวก็เลยบ่มีผู้ถ่ายให้ก็เลยเอาเองนะเมื่อกี้นี่สุกพี่น้องเอ้ยฮุงสุกนี่ต้นมันกะนี่ก็ได้มาหุงสุกเนาะนี่ก็โพดสาลี่ก็ได้สิได้มาหุงสุกเนาะหน่วยหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดสาลี่พี่น้องเอ้ยนี่อาสิเป็นจังใดกสติก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สติเนี่ยเด้อให้คลิปต่อไปถ้าสติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดี